สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิว MAZDA 2 นะคะ เครื่อง 1,300 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นปี 2018 เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ สีดำนะคะไป เดี๋ยวพลอยพาชมรอบคันกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็มีสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันเลยนะคะ เป็นแม็กของโตโยต้าเลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ สี่ล้อเลยนะคะ สเกิร์ตก็จะตัดด้วยดำนะคะ คาดแดงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่ค่ะ รอบคันสีสวยเงาแวบเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหา MAZDA 2 เครื่อง 1,300 นะคะพลอยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ นี่ค่ะ คันนี้ก็เป็นรุ่น Skyactiv นะคะ นี่ ค่ะ ด้านหลังก็จะมี SENSOR 2 จุดนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ MAZDA 2 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ว่าคันนี้เขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในก็จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ลูกค้าเนี่ยค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะ มี AIRBAG นิรภัยคู่หน้านะคะ นี่ค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ กว้างมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเกียร์ออโต้ นี่ค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็นั่งกว้างมากเลยนะคะ ของ Mazda เนี่ยออปชั่นเขาเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ลูกค้า นี่ ค่ะ AIRBAG นิรภัยคู่หน้านะคะ AIRBAG จะอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ MAZDA 2 เครื่อง 1,300 นะคะ ปี 2018 เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 419,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดพลอยได้เพิ่มเติมเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้ลิงก์ YouTube นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ